สวัสดีครับป๋าอำนาจครับโอ้
สวัสดีครับ สดบ่นี่
สูตรไหนนี่สูตรไหนนี่ฮะอันนี้คือสูตรยังสูตรของป๋าอำนาจเลยสูตรปลาร้าปากแดง
ไก่อบสมุนไพรสูตรน้ำปลาร้าปากแดงใส่ปลาร้าพร้อมเลยครับบ่แม่นว่า
โอ้ แสดงว่านี่อันนี้หากะ
ใส่น้ำ ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วพุ่นน่ะใส่ดอกหลายเป็นซ้อน
หากระดัดแปลงเอาได้ดิพี่น้องอืมหากระดัดแปลงเอาได้ดิเพราะว่าปากแดงหากะมากครับโมเมนต์สูตรดั้งเดิมนะครับสูตรดัดแปลงนะครับสมุนไพรดั้งเดิมเนี่ยแต่ว่าของลุงตู่เรียบร้อยมาแล้วครับมาตามมาพี่น้องตามมาตามมาตามมา
บ่ได้แปลงครับ เอ้ากระปีบไฟอยู่ไส
เห็นเราบอกกระปี๊บนะ
ปีบอยู่ไสปีบเบิด
กาแฟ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 
หืม
ปีบเบิดเฮ็ดจังไดบัดนี้
สิเปิดพ่อมูแล้วจะจุดก้อนมู
อืมนี่อันนี้คือของลุงตู่หนุ่มสกลพี่น้องเด้อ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 
นี่บังไฟเขา
เบิ่ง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 
ปลาออกแม่
ไปตัว
หืม
เอากาแฟมากาแฟมา
เอาไปลุงตู่ลุงตู่
น้อยน้อยกับไฟน้อย
อีพวกเราพี่น้องพุ่นน่ะ
ใส่หม้ออะไรเพราะมาร์กไปอยู่นะพี่น้อง
บัว
นี่กระพิดแล้วกระพิด
ปีบอยู่ไหนปีบอ่ะปีบอยู่ไหน
ปิ๊บ
ไหนลูกตู่ว่ามี
ไปสิจุดก่อน
นั่นแล้ว
ผ้าแล้ว
จุดก่อน
ก็นี่นี่นี่ไปยังไง
ปิ๊บปิ๊บมีอยู่อยู่สเล้งอยู่สเล้ง
นี่นี่ไปลุงไป
ไปจุดก้อนจุดเรียกว่าแต่ว่าให้เปิดพร้อมกัน
ซาเล้งสุภัตตาซาเล้งอยู่ไส
อย่าเฝ้าเด้อพร้อมกันทีเดียวเดี๋ยวเอาพัดลมมาทางก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเฮ็ดเด้อต้องพร้อมที่ไม่ไม่ไม่
รวบลงน้อย
ตรงตรงๆพี่น้องตรงตรงๆ
พร้อมกันบ่ได้เพราะว่าให้เปิดขอให้เปิดพร้อมกัน
นี่นี่
แต่ว่าให้จุดก้อนมาทางเข้าใจอยู่กันจุดเดี๋ยวนี้ก็จิ
อืม ครอบเข้าไป
เดี๋ยว
คน
เอออีน่ะมันเฮ็ดเป็น ตัวนี้เนี่ย
ครอบเข้าไปอันนี้ลุงตู่หนุ่มสกลนะพี่น้องไอ้หนุ่ม
ต้องกินหมดแม่สงมัน
มึงเมา
สกลครับ
เขาพูดเขาเป็นเขาบ่คุย
ติอีลิง
เจ้านั่นละเมานั่นน่ะ
อืม
นี่นี่นี่สิไปอีลิง
อืม
เดี๋ยวพ่อไป
คุยว่าซั่นอยู่ฟ้า
นั่นละนั่นละเออ
อืม จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้องเบิ้งเดี๋ยวลุงตู่ขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ
ใส่ให้ยังใหม่นะ
เอา
ไม่ก็สั่ง
ลูกน้อยโถมเข้าไปลูกน้อยข้างๆเข้าไป
เขาสูตรไปสูตรมันแต่ว่ามักนะมักได้
อืมเอาใส่หลังคามาแน่ลูกน้อยเอาดีมาใส่หลังคาได้นี่ใส่หลังคาได้ไหม
อย่าให้มันเข่าเด้ออย่ามีหูเด้อ
ใส่หลังคาลูกน้อยใส่หลังคานี่
อย่าให้มีหูมันฟิวเห็นบ่นั่นน่ะหูมันน่ะ
อืมอืมนี่ครับเตรียมน้ำจิ้มน้ำจิ้มไม่ถ่าแล้วของลุงตู่ครับพี่น้อง <laughs> จักไก่สิเป็นจังไหน
มาจากประเทศอินเดียนี่
หน้ามาใส่หลังคาหน่อย
ไปเนี่ยที่สูงควันได้เลยนี่
อืม เอออืมอืม
คุยคุยจัง
บอกบอกไปได้ว่ารู้เอาของปลานี่เขาก้อนมูแล้วตุ้ย
อืม เฮ้อมันยังละเกสพัตตาไปนี่นะ
ภาษาต้อง
<laughs> ยังไม่ได้เบิ่งของเกสพัตตาไม่ได้สูตรยังนี่
บ่บอกบ่บอก
แต่ว่าที่ขอเปิดความมู
อันนี้สูตรป้าอำนาจครับนี่ครับ <laughs>
บ่บอกบ่บอก
โอ้บุกโลกก็แน่นอนเดี๋ยวบุกโลกว่าลงทุนว่าโตโตโตป้าป้านี่เอาก้อนหมูเลยพี่น้อง
ว่าได้บ้านไกลตัวแต่ว่าขอเปิดพ่อมูคือเขา
บ้านไก่บ้านไก่ <laughs> ไปไปตักน้ำให้อันนั้นอันนั้นน้อยตักน้ำมาใส่คู่มาให้ไปใส่ขันก็ได้ไปเอามาลาใส่ทั้งข้างมันนี่
ใส่ดินข้างบนน้ำแน่ ใส่ข้างบ่ เฮ้ยผมบ่ได้ใส่
ไป
เนี่ยนี่มันละสูตรกัน
เอาผมบอกแม่ บอกเอาน้ำมาใส่
อืม
ดินไว้บนเนี่ยนั่นเห็นบ่บอกค่ะ
จวดจ้าเลยอ่ะดับสกอนพี่น้องดับสกอนครับ
เอาเจ้า
อ๋อหนูไม่ได้น้ำเสียขวด
อ้าว
อาเดียกดากเอ้ยแตกงูเดี๋ยว
สูตรอะไรอีกสูตรกาฬสินธุ์หรือสูตรหยังกันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดเหมือนการไปใส่แขกรอแขกแลไปใส่ขึ้นมาเบิ่งกันดำเนินการ
โอ้ยบัวจ้าหนูโสดจ้า
โอ้ยเกือบระเบิดใส่กันตัวดิแม่เดี๋ยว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 แป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสิแน่นมันสิหนาอืม
ขยายขยายออกขยายออกขยายออกกันดี
มันสิหนามันสิแห้งโพด
เออขยายออกขยายออกขยายออก
มันจะคณะผู้ออกตัวเราสิเป็นยังไง
เออ
เต้าสุดไปมันไหม
เออเขาสำนันล่ะอย่าใส่หลายย่างมันเบิดกับมาใส่อีก
ไม่ก็ได้ประกอบ
เออนั่นน่ะฟังข้างไหนแล้วค่ะเออ ไปแล้วไปแล้วสามแล้ว โอ้ยอันนั้นนะเจ๊เอ้ยไฟมึงใหม่แล้วพูนะ
เอารับรับรับตัวนี้รับรับตัวนี้
โอ้ย
โอ้ แกซื้อกินขาดแล้วพี่น้องเอ้ยมาทางไหนน้อนี่ อีดีแดงอีดีดำนี่มาใส่น้อ
พัตตามูเก่าค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ท่าด้วยการท่าด้วยการมูเก้าเลย
มันเป็นสูตร
เอาคืนมาจุดแล้วมามามาตายจุดแล้วของเรา
กูไม่อยากเป็นเมียผู้อื่นคักแก
โอ้อีนี่นี่โน่
จุด
มาแม่นี่โน่มาแม่นี่โน่
เอาจุดจุดอ่าจุดแล้วอ่ามือจุดมือจุดจุดแล้ว
ฮะ จวดจัด จุดสี่รอบไปเลย
สี่ทิศเลยเออ
ตอนนี้ก็น้องกันนี่
เจ๊
จุดสี่ทิศเลยนะ รับยังไงนะ
เรื่องเปียก
เอาลุงตู่ก็เริ่มจวดจ้าดแล้วพี่น้อง
มาฟังนี่บัดนี้
จักสิเป็นจังไดจะมาเบิ้งครับสู่สกลครับ อืม
ชิมดูน้ำจิ้ม แกะหน่อย
เออไม่เป็นไรหรอกแซ่บไปหรอก อะไร เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
เนื้อเสียบไหม
นะ
มันมันมันก็ไม่ได้ใส่หลังใส่บางๆไก่สมุนไพรไก่ดำสมุนไพร
ตามนะครับ ป้าครับ
สุก
วันนี้มีความรู้สึกว่าจังไหนครับวันนี้ครับ
ครับ เมื่อนี้ก็รู้ก็ทั่วรู้สึกว่า
จะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก
อันนี้เพราะมันใจเพราะว่ามันเห็ดกระชับพดไหม
มันเวลาพ่อ
คือว่าเวลามันกระชับพดไหม
โอ้
ต้องรีบเร่งใส่เวลาดิเลยตอนนี้
ครับผมครับผม
เออไม่ใช่ภาพว่ากระชับเนี่ยกระชับเนี่ยพันอะไรกระชับไปแล้วทีนี้นะมันสิมืดมันสิไม่ไฟ
เออ เอาเอาเอา
พอดีพยาบาลสปอร์ตไลท์มาแล้วก็เลยดีใจจังน้อย
ครับผมครับผม
เอาแต่จะค่อยเป็นค่อยไปแล้วปะนี่
ครับ ปามาดนั่งคุลุคุลิคลิกหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาคือว่ามีหก นะ
บ่พอแล้ว
สิมีเกสปัตตาเขกหลอดปุกลุกซุปเปอร์เนง แซ่บปากแดงครับพี่น้องโอ้
นี่ดิ
แซ่บปากแดงโคโลเลยพี่น้อง โอ้รายการรายการเอา ตอนนี้ยังไม่ได้จุดอยู่ตอนนี้ครับพี่น้อง
ขายของก่อน
ขายของกันครับพี่น้องขายของกันครับ
เอาเผาหอดแล้วน้ำปลาร้าใส่กันเลยตี
โอ้
โอ้ยแพ้แล้วล่ะ
จ้างว่ากันจ้างว่ากันพี่น้อง
สูตรเฮาชนะแล้ว
อืม ปุกลุกไฟดับแล้วปุกลุก
ไม่ไม่เอาพ่อนี้แล้วกำลังกำลังจะอบทีนี้เขานี่แหละเขากำลัง
อ๋อ
นี่พยายามออกห่างจากแขกเนี่ยเพราะว่าประเทศอินเดียเนี่ยมันนั่นโควิดระบาดไง
อืม
หนูมาตะมูเก่า
โอ้ยเก้าสิโอ้ยว่ามันแขกมาแต่ประเทศอินเดียห้าแดดดัก
ซูมเข้าไปพี่น้อง จวดจาดจวดจาด
หน่อยหน่อยเบ้าไหล
เพื่อความปัง
พอก่อนลุงน้อย
ไปเปิดแล้วเปิดเลยไม่มีการแก้ตัวเด้
โอเคโอเคโอเค
ต้องเข้าใจได้จุนั่น
เออ
ถ้าให้เปิดเบิ้งไปเปิดเบิ้งตลอด
เปิดพร้อมกันผู้ใดผู้ใดเปิดเปิดก้อนไม่ได้
ไม่เออ
มั่นใจมั่นใจไผมั่นใจมันนะนะคือว่ารอบเดียวจบ
เปิดความเปิดกับเปิดทีละคนนั่นให้พูดไล่มาทีละคนมาเอานี่ของคุณนั่นคุณคุณนี่นะของผมก็จะนำของผมนะ
สูตรใครแล้วก็สูตรมันมาจี
ครับผม
แต่ว่าเพื่อได้เปิดก่อนก็แล้วแต่
อืม
บ่มีสาสามารถจะเผาได้อีก
อืม ประธานใหญ่มาแล้วพี่น้องประธานใหญ่มาแล้วโอ้ใส่สุดกุกจังดีตาคนแบกกุ้งพี่น้อง
กำลังจวด พูดจักคนว่าเป็นเหรียญตะกระดูกละสิ
<laughs> เหลือแต่กระดูกนะตี้ว่าคือเลยเจ้า
มันเป็นนกกระทาดิ
เออ
เมืองสูตรกาฬสินธุ์นะบัดนี้
นี่โน่นี่โน่ เอาบังไฟมามาเร็ว
อืม
โอ้ย มันขาดแค่พอด
เอาสัมภาษณ์บ้าอันอีดีนิโน่แน่เลยนิโน่มั่นใจผู้ใดนิโน่
ครับ
มั่นใจผู้ใดระวังลุงตู่แขกหลอดปุกลูกซุปเปอร์เน่งป้าอำนาจ ลองเดามึงดู บ่เป็นหยังเดาผิดเดาถูกบ่เป็นหยังลองเดาดูผู้ใด
ทุกคนครับรอรอชมดีกว่าครับบอกว่าถือครับว่าหัวแต่มาหัวแต่มานั่งเบิ่งครับ
ฮะ รอชมดีกว่า ต่างคนต่างมั่นใจเนาะ
ครับ
ติดตามต่อต่อไปพี่น้องเอออืมโอ้เกศซุปเปอร์ตาคือสูงแห้งเนอะวะ
แม่นครับ
บ่ได้บ่ได้
เหลือแต่กระดูกคักมันสิเหลือแต่กระดูกได้นะ
ป้า
โอ้ย
ตาจะเช็ดจังไหนนั่น
เอาขึ้นไปของกัน ครับทางโหวตมาครับ ที่ซอด
เจ็บปากแม่อสอง
มันสิเหลือแต่กระดูกได้บาทนี่นะ
อิสากันนะอิสากันมูนี่
<laughs> เฮ้ยมันยังอีกบาทนี่
แม่ปิดกูสอนเราไม่บานี่คิ้วเลยไม่ภาพ
เออเออ
คือว่าตา
เพราะไรซุปเปอร์นี่เครียดแล้วซุปเปอร์นี่เมียเลย
เออ เออ
ไปปิดเขาไหน
อันว่าแม่อสมเดี๋ยวจะฟัง ป้าดอำนาจไม่น่ามงสาไม่ยังไงมาทุบปิดจะสอดใช่ไหมเอา
อ้าวมันก็คิวแล้วเขาว่าซ้อคิวคิวคิว
ป้าเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ผมจะได้ขี้น้ำมูลแบบนี้เอา
ว้ายคิวควันไฟเลยแบบนั้น
มันจะคิ้วควันไฟเลยครับ
อืม
เอ๊ะตะเกียบเนี่ยเขาอ่านเนาะ
เมืองลูกน้อย
มันน่ะสอดจุ๊บปุ้งเลยแม่ทุบแค่ไหนไว้ไหม
เกียร์ออกหูหุ่มไหม
โอ้เริ่มตั้งเวลาจังนาทีแล้วเนาะ ลูกน้อย
สูตรไทยสูตรมันเด้อ
กี่นาทีแล้วดิกี่นาทีแล้วดิ
ต้องมีน้ำปลาร้าปากแดง
เอาเอาเข้าไปอีกนิดลูกน้อย เอาฟางเข้าไปอีกรอบนึง บางๆนะบางๆไม่ใช่บางๆเด้อ
ของเจ๊เต่าที่สองค่ะ
เอาสรุปแล้วว่า บ้านกกโกว่ามาแข่งนะหมู
โอ้หำน่านตรงโลงอยู่พี่น้อง
ไปแล้ว
โอ้
กินแม่งไร กินแม่งไรกี่แตก
อืม
กี่แตกแล้วว่ามีเวลาจะได้มาจบ
อืม
อ่าเดี๋ยวหาที่นั่งกันว่า
ตาย
โอเคครับเดี๋ยวกรรมการติ๊กตอกติ๊กตอกกันเลยนี่
เห็นแต่สุดเห็นแต่สุดครับ
แป๊บเดียวเด้อ ของอย่างเดียว
เห็นแต่สุดกับแพ้แล้วครับ ปลาหน้าสูได้เอกแต่มันสีระเบิดได้นะ
แล้วต้มสุกก็ได้
มันสีระเบิดได้เห็นแต่นั่นนะ
เอาไปยังขวดยาง
<laughs> มันเป็นอย่างได้นะ
ตะมวนแท้มันน่ะ
เออ
เปิดฝาเนี้ย
<laughs> โอ้สูได้เนาะสูได้ดิสูได้ดิ
รถดับเพลิง มาติ
เออ
เวลาไทยบ้านสิเบิ่นรถดับเพลิงมาติ
เออ
ป้าพี่เดี๋ยวมึงควรดู จึงเดินยังขังสี
โอ้ขอทาไปหน้าผากพี่น้องโปรดสังเกตหน้าผากว่า ปานเทวดา
ไปพี่น้องว่ากันไป ของเจ๊ของเขาเจ้า
ไม่เอาไม่พ่อไม่ลูก
อันนี้ของอส
ทีมที่สามก็คือทีม
นั่นเด้คือว่าเกี่ยวจังหัน กุยกุยจ้า
กุยกุย กุยกุยเนาะกุยกุย
บอบอบอพอแล้ว
เอาคือสิพ่อ
ต้องคอยเฮ็ดแซ่บ สูตรมันเป็นสูตร ของตัวข่อย
เอาสิพิจารณาเอาบ่ต้องมาบ่ต้องมาต่อรองกับกรรมการ
อืม
เอาใส่รอบเอาใส่รอบนี่พอเลย
เดี๋ยวสิบรรยายฟังเดี๋ยวแป๊บเดียว
มันสิอบในหันเลยนะ
นางงามก็ต้องมีดังมีคิ้วงามตัวอย่างจะได้เป็นนางงาม
จากนาทีเลยน้อย
จัก
เนี่ยมันเกินสามสิบนาทีเลย
เอาวันนี้ฟังเด้อ
นี่นะจากกล้องนี่แล้วเลย
ฟัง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 ครับกรรมการมาแล้วฟังฟังเอาซูมกล้องเข้ามาบัดนี้
มาจากไหนมาจากไหนเออ
กล้องกล้องกล้อง คือยังซี่ครับเอาสวัสดีทุกทีมเด้อทีมเขาแข่งแข่งขันไก่อบเฟียง
อืม
ผู้ใดสินำไก่มาจากแห่งหนตำบลใดก็สร้างนะครับมื้อนี้คุณแม่สุภาพเอาเชิญครับนี่กรรมการรักครับเออมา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 
กรรมการค่ะกรรมการค่ะเรียนเชิญค่ะ
เออมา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 
เตฟังสามรอบ
นี่นี่ครับนี่นี่มามามา นี่กรรมการรัก นะครับเอาเอาเอากล้องทางผู้ใหญ่บ้านมาเนี่ยถือให้ยักษ์คนแนวนั่น
เอากล้องร้อยน้อยไปกล้อง
มามามา
เอามามามาฟังกฎกติกา
เออ
นั่งกดกด
ฟังนะครับ ที่แรก ผู้เขาร่วมแข่งขันมีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมแข่งขันหกทีม
อืม
แต่ว่าพอแต่หอดเวลาแล้วเหลืออยู่หาทีมเพราะว่าทีมกกโกเพิ่นสละสิทธิ์
บ่มาสารสินเลยค่ะ
บ่มาสิทธิ์พอดีอ่าไปใส่รอบ
ค่ะ
เพิ่นว่าไปใส่รอบ
บ่บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังตัดออกเลย
ไปใส่รอบก็สิแม่นงูกัดขาหรือบ่ก็เลยมาบ่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ด่างของขา
เออให้ดัง
ถือว่าสละสิทธิ์
รอด่างของขาก็เลยให้สละสิทธิ์บ่มาครับบ้านโกโกแต่ว่าคิดว่าตอนสุกเราจังสิมาผมเบิ่งแล้ว
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เลยเหลืออยู่หาทีมครับมื้อนี้ทีมหนึ่งทีม
ใจแม็ก
ลุงตู่ อ่านะครับหนุ่มสกล คนบ้านขมิ้น
เอาคือไปพี่เป็นของเจ้าของ
ต่อไปเป็นทีมของเก๋สุวัตตาผสมแขกนะครับ
นะฮะ
ทีมที่สามเป็นทีมมาจาก
เอาโอเคเราพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนิดก่อนนะครับ
อิตาเลีย งู
กุย
เจอกันคลิป
เก้าครับ
กุยน้องกุยกุย
หน้าพี่น้อง
ทีมปุ๊กลุกคือน้องกุยกุย
คลิปนี้ ตะกุตะกักกันจะน้อยครับพี่น้องอ้าวโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สักนิดสวัสดีครับ
ทีมที่สี่ มาจากหัวขามฟังน้องไปทางนี้ครับ
ตะเบิงตอนสุกครับ
หัวไก่หัว